ว่า
มาจ้ะพี่น้องค่ะปลงผม
ที่วัดป่าชัยมงคลของเรานั้นที่พักนั้นสะดวกมากเลยท่านอาจารย์มหา
หน้า
สะดวกสบายมากเลยนะครับ
วัดป่าชัยมงคลเด้อพี่น้องเด้อปี 68เด้อพี่น้องเด้อ
ก็ไม่ต้องห่วงคิดมากเรื่องที่พักท่านพระอาจารย์ครับ
ที่พักนั้นเยอะเลย
ก็ ครับ ส่วนพ่อแม่
บวชประมาณ10 มื้อจ้ะพี่น้องค่ะ
ของ พ่อนาคที่จะ ถือศีลปฏิบัติด้วยกับลูกเณรก็ดีเนาะอาจารย์เนาะก็สามารถบวชได้ด้วยก็เลยก็ดีนะครับอาจจะถือว่ามาอยู่ร่วมกันประพฤติวัดปฏิบัติธรรมได้ก็ยิ่งดี
ให้เห็นหน้าคุณครูหน่อย
ตอนแรกๆนั้นเราจูงลูกเข้ามาบวชนะแต่พอบวชแล้วลูกจูงเราเข้าวัด
ครับ โอ้ว่างาน
เพราะว่าเห็นผ้าเหลืองแล้วที่เป็นลูกเป็นหลานตัวเองนั้นมันซึ้งนะอาจารย์
อย่าหยอกกัน
แล้วอิ่มใจ
แม่ชีอย่าหยอกกัน
เรียกว่าหาที่ไหนปิติที่ใดไม่มี
เอาอย่าหยอกกัน
อิ่มใจในที่นี้โอ้น้ำตาลูกผู้ชายไม่ได้เห็นง่ายๆนะพระอาจารย์
เจริญพรท่านอาจารย์
ครับ
ยิ่งลูกหลานของเราเข้ามาบวชแล้วประพฤติปฏิบัติดี
รอสักครู่เดี๋ยวก็เสร็จ เออ ดูแลน้องด้วย
เป็นที่ยกย่องของครูบาอาจารย์แล้วเราก็
โอ้
พ่อแม่นี่ตื้นตันใจมาก
เออ
ครับยิ่งดีอกดีใจ จะเป็นคณะพระวิทยากรพระพี่เลี้ยงท่านมาทำวัดสวดมนต์สอนจริยวัตรในการอยู่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ของ ใจของตน บิณฑบาตโปรดญาติโยมเห็นแล้วมันชื่นใจ
ใช่แล้วท่านอาจารย์
ครับ
ทุกท่านดูแล้วขวนขวายในกุศล
ครับผม
ขวนขวายในบุญนะพยายามที่จะมีส่วนร่วมก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะที่มาแล้วก็ ไม่ได้มาอนุโมทนาบุญอย่างเดียวนะมาร่วมกิจกรรมนะมีส่วนร่วม ถือว่าเป็นผู้ที่ ขวนขวายในบุญกุศลเพื่อที่จะต่อยอดบุญของเรานะท่านอาจารย์เนาะ
ครับแต่ทุกวันนี้การบอกบุญการส่งข่าวเรื่องกิจกรรมงานพระศาสนาที่วัดสะดวกสบาย เขามีโทรศัพท์มือถือ
มีหลายช่องทางมากนะอาจารย์
หลายช่องทาง
เพราะว่าโซเชียลมีเดียเทคโนโลยีของเราทุกวันนี้ไปไกล
ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้
ขนาดเราจัดอยู่ตรงนี้เนี่ยไปทั่วโลกแล้วนะอาจารย์
โอ้ตอนนี้ทั่วโลกเลย
ไปทั่วโลกแล้วเห็นได้ทั่วโลกเลย
ครับ โอ้
เห็นได้ทั่วโลก อยู่ที่ว่าใครจะแชร์ไปที่ไหนแค่นั้นเอง
ครับนี่แหละสำคัญเลย
เพราะว่ามีการถ่ายทอดสดกันตลอดเลย บางทีกลับไปบ้านไปดู ไลฟ์สดเนี่ยจะเห็นตัวเองนะเห็นตัวเอง
ก็ดีใจดีใจบางครั้ง ดูใน YouTube โอ้เห็นตัวเองตกใจเอ้าใครไปถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนไหนไปเต้นหน้ารถแห่วะงั้น <laughs> แต่ว่าวันนี้ไม่ต้องตกใจ นะ เขาอัดคลิปวิดีโอไว้
เห็นเบิ่งภาพบรรยากาศพี่น้องจ้า
เรียกว่าเป็น